น่าจะฮอดแล้วค่ะ โอ้
ยายโทรหาอาจารย์ก่อน
คอกใหญ่ตัวนี้ค่ะคอกใหญ่ค่ะคอกใหญ่เป็นฟาร์มใหญ่เลยค่ะ อ๋อถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
โอ้ยเบอร์โทรบ่ติเพิ่นสิให้ ผู้ใด
เข้าไปในฟาร์มเลยโอ้ ควายเพิ่นหลายอีหลีค่ะพี่น้อง บริเวณเหมาะมากบรรยากาศดีมากเลย สวัสดีค่ะครูอิงฮอดคอกเพิ่นแล้วค่ะมื้อนี้ครูอิงนำมาค่ะอยู่ไกลปานใดโหดปานใดเส้นทางโหดปานใดครูอิงก็มาค่ะคอกเพิ่นมาตรฐานแฮงค่ะควายมีหลายพร้อมค่ะมีแต่ตัวงามๆรู้สึกว่ามีพ่อพันธุ์นำค่ะเดี๋ยวครูอิงสิพาไปเบิ่งค่ะ นะคะฮอดแล้วค่ะ
ขอชมไฟครับ ครับไปเลยครับตามสบายเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าของฟาร์มค่ะเจ้าของฟาร์ม
ไอ้นั่นไอ้ทำไม่ได้ครับอยู่โรงพยาบาลนอกดาวน์ ช่วงนอกดาวน์ชั่วคราว ใช่ครับใช่
มีพ่อพันธุ์นำบ่ค่ะ
พ่อพันธุ์อยู่ฝั่งนู้นครับ
เห็นรู้สึกว่าพ่อพันธุ์
นู่นครับพ่อพันธุ์อยู่ฝั่ง
สายใดค่ะ
ไอ้ลูกไอ้บัวขาวพ่อเป็นเด่นลำพูแม่บัวบานครับ
อ๋อเป็นลูกชายบัวขาว
ไอ้ไม่ตัวบัวขาวนี่เป็นลูกของไอ้เด่นลำพูครับกับแม่บัวบาน
เดี๋ยวเด้อ เจ้าบัวขาวบ่
ใช่บัวขาวครับ
เจ้าบัวขาวของเจ้าสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
นั่นเน่
โอ้บัวขาว
พาไปชมเนี่ยค่ะพาไปชมเนี่ยค่ะ
บัวขาวมาอยู่นี่ติ
ครับ
โอ้ยบ่หูจักเด้อค่ะครูอิงบ่หูจัก ว่าเพิ่นมาอยู่พี่
มาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วครับ
รู้อยู่ว่าเพิ่นย้ายบ้านไปแล้วแต่บ่รู้ว่าเพิ่นไปอยู่ไส นี่เด้ค่ะมาแบบบังเอิญค่ะมาเห็นบัวขาวแบบบังเอิญค่ะ โอ้ยยังรูปหล่อรูปหล่อกว่าเดิม เจ้าบัวขาวของอาจารย์สุรินทร์ค่ะตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่สังกัดฟาร์มอะไรคะ
ไอรินฟาร์มครับ
ไอรินฟาร์มค่ะบรรยากาศดีแฮงค่ะ ไอ้บรรยากาศสวนนี่เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยค่ะบ่อยากบอกเลย
ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
<laughs> ครูอิงนำสายเพชรอุดรมาค่ะ
ครับ
บังเอิญมาพ้อพี่บัวขาวของเฮาค่ะนี่ไผบ่ฮู้จักบัวขาวเด้อค่ะนี่ไผอยากเห็นบัวขาวมาอยู่พี่เด้อค่ะไอรินฟาร์มอยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่เจ้าของเพิ่นค่ะเจ้าของชื่อหยังเนาะค่ะ
บอยครับ
เจ้าของคุณบอยนะคะคุณบอยกาฬสินธุ์เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวครูอิงสิพาไปเจอ โตที่ครูอิงถามโตที่ครูอิงนำมา <laughs> นี่บ่ค่ะ
ไอ้นี้แม่พลอยครับอันนี้ท้อง
แม่พลอย
4 เดือนท้องบัวขาวครับ
ทองบัวขาว4 เดือนอ๋อนี่สายเพชรดอนหรือเปล่าคะนี่
ไม่ครับเป็นมูล่าผสมครับผสมไทยใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมูลาผสมงามเนาะค่ะ ขี้งามแห้ง
ครับ
ตัวนี้ไอ้ทองบัวขาว4 เดือนแล้วเนาะค่ะแม่พลอยเนาะค่ะแล้วสูงเท่าไหร่ค่ะตัวนี้
ครับ 4 เดือนครับ สูง149เกือบ150ครับ
49เกือบ150ค่ะ เบิ่งลำคิงแล้วดีๆค่ะ ทอง4 เดือนหน้าผากโหนกโอ้หน้าผากโหนกหน้าตางาม บาดนี้สิให้พาไปเบิ่ง โตที่ครูอิงสอบถามนะคะ
ตัวไหนเนาะ
ท้องลุงเพชร6-7 เดือน
ท้องลุงเพชร นู่นครับอยู่นู่นเลยของพี่เขยอยู่ฝั่งนู่นเลยครับ
อ๋อของพี่เคยบอกค่ะ
ครับนู่นนะฮะได้ปล่อยเรื่องครับเขากำลังทำ
9 เดือนค่ะ9 เดือนค่ะตัวนี้9 เดือน
แม่เขาตรงนั้นแหละครับ
แม่คะแม่พลอยหน่อยบอกค่ะ
นะครับแม่คูณครับตัวแรกเนี่ยครับ
แม่คุณ อ๋อค่ะตัวแรกนี้เนาะ
ครับใช่ครับ
นี่ค่ะแม่เพิ่นตัวนี้ค่ะ
แม่เขาตัวนั้นแหละครับ
แม่ตัวนี้กับลูกเทพมงคลค่ะ9 เดือนแล้วแต่ขาใหญ่แห้งค่ะเทพมงคล เทพมงคลกับลูกเบิ่มค่ะ สายเบิ่ม ตัวนี้ได้ค่ะ
นี่ลูกบัวขาวครับอันนี้
โอ้ลูกบัวขาว
14 เดือนครับ
14 เดือนแต่สูงมาก สูงมากค่ะคุณบอย ได้มาแต่ไสขาของควายส่วนใหญ่
อันนี้ไอ้น้องเขาแบ่งมาครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
137แล้วมั้งครับตอนนี้
137เนี่ยผลงานบัวขาวค่ะ กี่เดือนนะคะ
ประมาณน่าจะประมาณ14 เดือนครับไม่เกินนี้
14 เดือนค่ะแต่โอ้สูงแห้งค่ะพี่น้องคะแข้งขาใหญ่ๆค่ะ ลูกบัวขาวผัวหางนี่ยาวหน้าผากกว้างเหลืองหุยๆอยู่ค่ะ ขาเอิกมะพร้าวกว้าง อ๋อค่ะค่ะค่ะ สวย ลำคิงดีค่ะเบิ้งไอ้คนนี่สูงเท่าไหร่ค่ะนี่
175ครับ
175ค่ะโอ้โหเกือบถึงบาค่ะ ส่วนสูงเราเกือบถึงบาเราเบิ่งเอาเด้อค่ะอู้ตัวเก่งอีหลีค่ะตัวนี้ น่าจะเข้าสนามได้เลยนะคะนี่
ครับรอเลยนะครับกะว่าจะ
รอเข้าสนาม
สัก3 ปี
อ๋อ
ให้เต็มที่ก่อน
ค่ะค่ะเต็มที่3 ปีเนาะค่ะ
ใช่ครับ
เก่งเก่งลูกบัวขาวเก่งบัวขาวมาอยู่ไอรินฟาร์มเด้อค่ะไผบูจักคู่อิงกับบ่ฮูจักคู่อิงกับตามหาอยู่บัวขาวไปอยู่ไสมาแบบโดยบังเอิญค่ะแบบ <laughs> บุญหอดกันวาสนาหากันจะมาพอกันค่ะมาพอกันโดยบังเอิญค่ะพี่น้อง <laughs> ขอกเพิ่นงามแห้งค่ะไอรินฟาร์มเด้อค่ะไผ อยากมาเบิ่งควายในขอกเพิ่นนี่โทรหาเพิ่นเด้อค่ะคุณบอยขอเบอร์โทรหน่อย
083ครับ759 5983 ครับ
083 เอาไหมค่ะ
083ครับ759 5983ครับ
ค่ะไผอยากมาเบิ่งควายในขอกเพิ่นเด้อค่ะโทรหาเพิ่นได้ค่ะ บรรยากาศดีแห้งค่ะคืออยู่ไอเชียงใหม่เลยค่ะ เพิ่นปล่อยอยู่เด้อค่ะท้องไผ่ทองค่ะ ไผแต่ เพิ่นสิแบ่งให้อยู่แต่ถ้าไผมักก็มาหาเพิ่นอยู่คอกมาถามเพิ่นเอาเด้อค่ะว่าราคาเท่าใด
ประมาณ110
ท้องไผ่ทองนะคะ7 เดือนตัวเนี้ยลำคิงดีค่ะ ส่วนตัวนั่นค่ะเพิ่นก็ปล่อยคือกันค่ะ เพิ่นก็จะแบ่งอยู่ถ้าไผมักก็มาเบิ่งเอาอยู่คอกค่ะท้องบัวขาวค่ะ ถ้ามักก็มาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะคุณบอย แต่ควายอยู่คอกเพิ่นมีแต่ตัวงามๆหนางามๆค่ะเพิ่นมักจับควายหนางามเขางาม เบิ่งแล้วนี่ค่ะงามค่ะ คุณบอยสำหรับวันนี้นี่ถึงครูอิงจะบังเอิญมาถึงบังเอิญมาแบบจู่โจม
ครับผม ครับมาแบบบังเอิญ
<laughs> มาแบบบังเอิญแล้วก็จู่โจมจังได้ก็ขอบคุณคุณบอยนะคะที่ต้อนรับค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจังได้ก็ เสียให้พี่ให้น้องมาหา
ได้ครับ
เบิ่งเอาอยู่คอกเนาะค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ